ความเชื่อทางศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ เมื่อศรัทธาปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ตอนที่หนึ่ง ในยุคที่โลกหมุนเร็วด้วยเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างต่อเนื่อง ความเชื่อศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ หรือ Gen Z ได้แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่น่าสนใจ ซึ่งแตกต่างจากคนรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด การสำรวจล่าสุดทั้งในระดับสากลและในประเทศไทย ชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มที่หลากหลาย ทั้งการเปิดรับความเชื่อใหม่ๆ การหันกลับมาสู่ศรัทธาดั้งเดิมในรูปแบบที่ปรับเปลี่ยน และการแสวงหาคุณค่าทางจิตวิญญาณที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น ในบริบทของประเทศไทย ผลสำรวจระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า พบว่า แม้จำนวนเยาวชนที่ระบุศาสนาในบัตรประชาชนจะลดลงเล็กน้อย แต่กลับมีสัดส่วนของเยาวชนที่นับถือศาสนาตามจริงในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน โดยเฉพาะศาสนาพุทธยังคงมีสัดส่วนสูงสุด สิ่งที่โดดเด่นอย่างมากคือปรากฏการณ์มูเตลูที่เด็กรุ่นใหม่ให้ความสนใจอย่างล้นหลาม โดยเป็นการผสมผสานความเชื่อ ดั้งเดิม ทั้งพุทธ พราหมณ์ ไสยศาสตร์ เข้ากับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัล ทั้งการดูดวง เครื่องรางของขลัง หรือแม้แต่แฟชั่นเพื่อเสริมดวง โดยมีสัดส่วนการมีส่วนร่วมบนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Gen Z ทั้งหมด และแพลตฟอร์มอย่าง TikTok เป็นช่องทางหลักในการเผยแพร่เนื้อหา ขณะเดียวกัน ในระดับสากล โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักร มีรายงานว่า Gen Z และ Millennials มีแนวโน้มที่จะเปิดใจกับศาสนามากขึ้น โดยมีการหันมาสนใจพระเยซู และการใช้พระคัมภีร์เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนแนวโน้มนี้คือโซเชียลมีเดีย ซึ่งกลายเป็นช่องทางใหม่ในการแลกเปลี่ยนความเชื่อ และทำให้ศาสนาเข้าถึงง่ายขึ้น นอกจากนี้ ความไม่แน่นอนของโลกหลังยุคโควิด สิบเก้า ความเหนื่อยล้าจากสังคมดิจิทัล และความโดดเดี่ยวทางจิตใจ ยังเป็นแรงกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่แสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการหันกลับมาสนใจศาสนา แต่เด็กรุ่นใหม่จำนวนมากยังคงแสดงความไม่ไว้วางใจต่อองค์กรศาสนาแบบดั้งเดิม และเลือกที่จะแสวงหาจิตวิญญาณที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น มากกว่าการยึดติดกับพิธีกรรม หรือระบบความเชื่อที่ตายตัว พวกเขามักจะถอดหรือศรัทธา Faith Unbundle โดยผสมผสานองค์ประกอบของความเชื่อ อัตลักษณ์ การปฏิบัติ และชุมชนจากหลายหลายแหล่ง เพื่อค้นหาความหมายในชีวิต สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า เด็กรุ่นใหม่ต้องการความยืดหยุ่น และการตอบสนองต่อความต้องการส่วนบุคคล ในการตีความและนำคำสอนทางศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เด็กรุ่นใหม่กับความเชื่อทางศาสนา มิติที่หลากหลายและกำลังเปลี่ยนแปลง ตอนที่สอง ในยุคที่โลกก้าวสู่ความเป็นดิจิทัลอย่างเต็มตัว แนวโน้มความเชื่อทางศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ Gen Z และ Millennials กำลังเผยให้เห็นภาพที่ซับซ้อนและน่าสนใจยิ่งขึ้น จากเดิมที่หลายฝ่ายมองว่าคนรุ่นใหม่จะห่างเหินจากศาสนา แต่ปัจจุบันพบว่าภูมิทัศน์ความเชื่อกำลังปรับเปลี่ยนไปในหลายมิติ ทั้งในระดับโลกและในประเทศไทย ภูมิทัศน์ความเชื่อที่ไร้สังกัดแต่ไม่ไร้ศรัทธา ผลสำรวจทั่วโลกชี้ให้เห็นว่า แม้สัดส่วนของคนรุ่นใหม่ที่ระบุว่าไม่มีศาสนาจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ที่กลุ่ม Gen Z มีสัดส่วนผู้ไม่นับถือศาสนามากขึ้นเป็นครั้งแรก แต่คนส่วนใหญ่ยังคงนิยามตนเองว่าผู้มีจิตวิญญาณ spiritual แสดงให้เห็นว่าการไม่ผูกมัดกับศาสนาองค์กรไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธการแสวงหาความหมายหรือสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ความเชื่อของคนรุ่นใหม่มักมีลักษณะศรัทธาแบบไร้กรอบ Faith Unbundle พวกเขาผสมผสานแนวคิดและหลักปฏิบัติจากหลากหลายศาสนาหรือปรัชญา เพื่อสร้างระบบความเชื่อที่เป็นส่วนตัว ซึ่งอาจรวมถึงการฝึกโยคะ การใช้เวลากับธรรมชาติ หรือการทำงานอาสาสมัคร เพื่อเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ นอกจากนี้ความสนใจในศาสนาและจิตวิญญาณบางประการ ยังกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจในกลุ่ม Gen Z และ Millennials ในโลกตะวันตก โดยเฉพาะศาสนาคริสต์หลังช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า สะท้อนการแสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวในยามที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บทบาทของเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลอย่างมากต่อการกำหนดแนวคิดทางศาสนาของคนรุ่นใหม่ แพลตฟอร์มออนไลน์กลายเป็นพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนความเชื่อ การค้นหาคำตอบ และการสร้างชุมชนทางจิตวิญญาณใหม่ๆ อินฟลูเอนเซอร์ด้านความเชื่อใช้สื่อเหล่านี้แบ่งปันประสบการณ์ทำให้ศาสนาเข้าถึงง่ายและดูทันสมัยในสายตาคนรุ่นใหม่ บริบทของประเทศไทย มูเตลู และมุมมองเชิงบวกต่อศาสนา สำหรับประเทศไทย เด็กรุ่นใหม่ก็มีการปรับเปลี่ยนความเชื่อทางศาสนาที่น่าสนใจเช่นกัน ปรากฏการณ์มูเตลู ซึ่งเป็นการผสมผสานความเชื่อโบราณ เกี่ยวกับเครื่องราง ของขลัง การดูดวง และพิธีกรรมต่างๆ เข้ากับไลฟ์สไตล์ดิจิทัล ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่ม Gen Z แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของความเชื่อดั้งเดิมให้เข้ากับยุคสมัย นอกจากนี้ผลสำรวจล่าสุดในประเทศไทย สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ยังพบแนวโน้มที่น่าประหลาดใจ โดยเยาวชนมีมุมมองเชิงบวกต่อศาสนาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ พวกเขามองว่าศาสนาไม่ใช่สิ่งล้าหลัง หรือเป็นปัญหาสังคมอีกต่อไป และยังให้ความเชื่อถือต่อสถาบันศาสนาเพิ่มขึ้นด้วย มีการคาดหวังว่าศาสนาจะสามารถนำหลักธรรมมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน และใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ธรรมะให้เข้าถึงง่ายขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยที่ระบุว่าการปฏิบัติหลักธรรมทางพุทธศาสนาเชื่อมโยงกับความสุขของเยาวชนไทย สรุปได้ว่าความเชื่อทางศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้กำลังจางหายไป หากแต่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่รูปแบบที่มีความหลากหลาย เป็นปัจเจกมากขึ้น เปิดกว้างต่อการผสมผสาน และได้รับอิทธิพลจากเทคโนโลยีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเชื่อทางศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ พลวัตแห่งศรัทธาในยุคดิจิทัล ตอนที่สาม ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเทคโนโลยีที่รวดเร็ว เด็กรุ่นใหม่หรือ Gen Z กำลังแสดงให้เห็นถึงพลวัตที่น่าสนใจในเรื่องความเชื่อทางศาสนา ซึ่งแตกต่างจากภาพจำที่เคยเชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะห่างไกลจากศาสนา ผลสำรวจล่าสุดในหลายประเทศ รวมถึงอังกฤษและสหรัฐอเมริกา พบว่า Gen Z มีแนวโน้มที่จะเปิดใจและให้ความสนใจในเรื่องพระเจ้า พลังเหนือธรรมชาติ หรือศาสนามากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนแนวโน้มนี้คือโซเชียลมีเดียซึ่งกลายเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความเชื่อและประสบการณ์ทางศาสนาทำให้ศาสนาเข้าถึงง่ายและดูทันสมัยขึ้น ผ่านอินฟลูเอนเซอร์และคอนเทนต์ที่หลากหลาย ความไม่แน่นอนของโลกหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ความเหนื่อยล้าจากสังคมดิจิทัล และความโดดเดี่ยวทางจิตใจ ยังเป็นแรงกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่แสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับบริบทในประเทศไทย เด็กรุ่นใหม่แสดงความสนใจอย่างมากในปรากฏการณ์มูเตรู ซึ่งเป็นการผสมผสานความเชื่อเรื่องโชคลาง เครื่องรางของขลัง การดูดวง และการท่องเที่ยวเชิงศรัทธา เข้ากับไลฟ์สไตล์ดิจิทัลอย่างแนบเนียน สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของความเชื่อดั้งเดิมให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ และยังก่อให้เกิดเศรษฐกิจมูเตรูที่เติบโตอย่างคึกคัก นอกจากนี้ผลสำรวจในประเทศไทยยังชี้ให้เห็นว่าเยาวชนยังคงมีศาสนาที่นับถือ โดยกลุ่มที่เคยมีสัดส่วนการนับถือศาสนาน้อยกว่ากลุ่มอื่น เช่น กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส หรือนักศึกษามหาวิทยาลัย กลับมีแนวโน้มที่จะนับถือศาสนาเพิ่มขึ้น เด็กรุ่นใหม่มองศาสนาในแง่ดีขึ้น และเห็นว่าศาสนาไม่ใช่สิ่งล้าสมัยหรือเป็นปัญหาสังคมเท่าในอดีต อิทธิพลจากสื่อและเทคโนโลยี การศึกษาและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจ ล้วนมีส่วนสำคัญในการหล่อหลอมให้คนรุ่นใหม่ มีการตีความและปฏิบัติศาสนกิจในรูปแบบที่เป็นปัจเจกมากขึ้น อาจลดความสำคัญของพิธีกรรมดั้งเดิม แต่ยังคงให้ความสำคัญกับหลักธรรมและการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อทางศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้หายไป แต่กำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามบริบทของโลกยุคใหม่ ที่เปิดกว้างต่อความหลากหลาย และแสวงหาความหมายในชีวิตในแบบของตนเอง ความเชื่อทางศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ บทสรุปแห่งการเปลี่ยนแปลง ในอดีต ภาพจำของเด็กรุ่นใหม่อาจผูกโยงกับการห่างเหินจากศาสนา และแนวคิดทางโลกที่เพิ่มขึ้น ทว่าผลสำรวจและข้อมูลล่าสุด กลับเผยให้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจยิ่งขึ้น นั่นคือการกลับมาให้ความสนใจในเรื่องความเชื่อและจิตวิญญาณของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ Gen Z ซึ่งนับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สวนทางกับกระแสเดิมที่เคยมีมา ผลสำรวจจากประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ชี้ว่าเกือบครึ่งหนึ่ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี เชื่อในพระเจ้า เทพเจ้า หรือพลังเหนือธรรมชาติ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด นอกจากนี้จำนวนคนรุ่นใหม่ที่นิยามตนเองว่าไม่มีศาสนาก็ลดลงจาก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง หก ปี โดยเฉพาะศาสนาคริสต์กลับมาได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แรงกระตุ้นเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้มาจากหลายปัจจัย เช่น ความไม่แน่นอนของโลกหลังยุคโควิด สิบเก้า ความโดดเดี่ยวทางจิตใจ และความเหนื่อยล้าจากสังคมดิจิทัล ทำให้คนรุ่นใหม่แสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณ เพื่อค้นหาความหมายของชีวิต บทบาทของโซเชียลมีเดียมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนเทรนด์นี้ โลกออนไลน์กลายเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความเชื่อและเรื่องราวชีวิตอย่างคึกคัก อินฟลูเอนเซอร์และคนดังหลายคนได้ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ในการแบ่งปันประสบการณ์ด้านศรัทธา ทำให้ศาสนาดูเข้าถึงง่ายและทันสมัยในสายตาคนรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตาม การกลับมาสนใจศาสนานี้อาจไม่ใช่การกลับเข้าวัดหรือโบสถ์แบบดั้งเดิมเสมอไป แต่อาจเป็นการนำคำสอนบางแง่มุมมาเติมเต็มความรู้สึกทางจิตวิญญาณ สำหรับประเทศไทย แนวโน้มของคนรุ่นใหม่ก็มีความซับซ้อนเช่นกัน แม้บางส่วนจะลดความสนใจในการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาพุทธแบบดั้งเดิม แต่ก็มีการเปิดรับความเชื่อใหม่ๆ ทางทางวิทยาศาสตร์ และศาสนาอื่นๆ เช่น ศาสนาคริสต์หรือปรัชญาต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงศาสนาโดยตรง ขณะเดียวกัน กระแสมูเตลูที่ผสมผสานความเชื่อโบราณเข้ากับไลฟ์สไตล์ดิจิทัล ก็ได้รับความนิยมในกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขายังแสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจในรูปแบบที่หลากหลาย และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย โดยสรุป ความเชื่อทางศาสนาของเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้จบลงอย่างที่หลายคนเคยคาดการไว้ แต่กำลังเข้าสู่บทใหม่ของการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ โดยที่เทคโนโลยีและบริบททางสังคมมีอิทธิพลอย่างมากต่อการปรับตัวของศรัทธาและจิตวิญญาณในยุคปัจจุบัน